ผมในฐานะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรม
ขอความร่วมมือ ชาวราชทัณฑ์
ที่บริสุทธิ์
ของเราร่วมแรงร่วมใจกัน
จะไป
ปฏิบัติตามแนวทาง
ถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ
หลักปฏิบัติ ตนของค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร
ความรัก
ขอให้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ทุกท่าน
สามัคคีมีน้ำใจ
ปฏิบัติตามแนวทาง
จับมือกันไว้แล้วก้าวไป
แบบแผน ด้วยการใช้สติ และปัญญา
พร้อมกัน
คำนึงถึงความเหมาะสม
สุจริตจิตบริการ
เพื่อเราทุกคน จะได้ร่วมสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร
ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม
กระทรวงยุติธรรมให้ยั่งยืน และเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ กระทรวงยุติธรรมสืบไป
จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน
ค่านิยมสุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม
เพื่อประชาชน
และวัฒนธรรมองค์กร
เราจะเป็นหนึ่งเดียว
JUSTICE เป็นเรื่องที่ดีและง่ายสำหรับการนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเจ้าหน้าที่สังกัดกรมราชทัณฑ์ขอให้เจ้าหน้าที่สังกัดกรมราชทัณฑ์ทุกท่าน
บัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์
ยึดถือและปฏิบัติค่านิยม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม และวัฒนธรรมองค์กร
ไป
JUSTICE
ถึง
กันอย่างต่อเนื่องสืบไป
ความเป็นธรรมด้วยหัวใจ
กับผมในนามของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอความร่วมมือ
ความรัก
บุคลากรทุกระดับ
สามัคคีมีน้ำใจ
ช่วยกันขับเคลื่อนค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร
จับมือกันไว้แล้วก้าวไป
กระทรวงยุติธรรม ซึ่งนับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่บุคลากร
พร้อมกัน
ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนาน
สุจริตจิตบริการ
ทำให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันในกระทรวงยุติธรรม
ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม
ซึ่งผมหวังว่าทุกท่านจะได้นำไปเป็นแนวทางในการสร้างการรับรู้ ปลูกฝังค่านิยม
จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร
และวัฒนธรรมองค์กร และนำมาประยุกต์ใช้กับกรมราชทัณฑ์ของเราต่อไปขอบคุณครับ
จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม
สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าว